ทุกคนคะเป็นไงบ้างคะสำหรับการฟังการบรรยายในวันนี้นะคะก็จะสังเกตได้ว่าทุกคนตั้งใจฟังและเงียบมากเลยนะคะคนก็เต็มห้องประชุมเลยค่ะนี่นะคะพี่ๆท่านนี้ที่นั่งอยู่นะคะสามท่านนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะทุกคนโอเคค่ะนะคะหลักการของเราในการฟังการบรรยายวันนี้นะคะหัวข้อของเราก็คือการทำงานกับการปฏิบัติธรรมนะคะเดี๋ยวมีพี่ผู้ชายท่านหนึ่งนะคะยังอยู่ในฮอลล์เดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่านะอ๋อมีคำถามใช่ไหมคะคำถามอะไรคะ
มีคำถามครับ พอดีว่าผมอะเป็นคนที่แบบ
จ้ะ
ทำอะไรแล้วแบบไม่
พนมมือด้วยเหรอคะ
คือจริงๆผมเป็นคนทำอะไรแล้วแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะครับผมเลยอยากรู้สึกว่าผมอยากฝากดวงนะครับ
ค่ะคุณพี่ขา
พอจะมีวิธีแนะนำผมได้ไหมครับพอดีว่ามันจะเอาเข้ามารวมกับธรรมะในการใช้ชีวิตของผมได้อย่างเงี้ยครับ
โอ้ ย ไม่มั่นใจในตัวเองก็ต้องเลิกแอคก่อนนะคะเลิกแอคเลิกแบบเก๊กหล่อก่อนเลิกขายหล่อก่อนเพราะเรามันไม่ได้หล่อต้องอยู่กับความจริงตื่นมาก่อนมันต้องขายขำ
เอาเหรอ
เรามันไม่ได้เกิดมาขายหล่อเรามันเกิดมาขายขำ
อ๋อ โอเคครับผมได้
แล้วไปฝากดวงอะไร
ตกก็ไม่ต้องฝากแล้วใช่ไหมครับ
เอาเงินไปฝากเมียค่ะชีวิตจะเจริญ
<laughs>
เงินต้องฝากเมียทำงานได้ต้องฝากเมียนะคะไม่ใช่ไปฝากดวงเอาไปให้คนอื่นเขารวยทำไมในเมื่อเมียตัวเองยังจนอยู่
โอเคครับ อืม อ๋อโอเคครับ
เงินทำงานได้เอามาฝากเมียชีวิตจะมีแต่เจริญเชื่อฟังเมียเมียพูดอะไรอย่าเถียงอย่าว่าเงียบอย่างเดียว
เออโอเคครับ
ดีครับท่าน
ครับผมท่านอาจารย์แพรรี่ไพรวัลย์นะครับชื่อเล่นชื่อเอกใช่ไหมครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
บ้าไปค่ะเสร็จงานแล้ว รถกอล์ฟอยู่ไหนคะ เสร็จงานแล้วนะคะ เวลาอยู่กับผู้ชายรู้สึกแบบแขนขาไม่ค่อยจะมีแรงเลยค่ะ ต้องแบบจูงมือจูงขาจูงแขนที่ได้ให้อุ้มได้ ให้อุ้มไปแล้วนะคะ เอารถอยู่นี่เองค่ะ เป็นคนแบบกล้ามเนื้ออ่อนแรงเวลาอยู่ใกล้ผู้ชายค่ะแต่เวลาอยู่บ้านแบกถังข้าวสารก็แบกได้ปอกทุเรียนด้วยมือเปล่าปอกมาแล้ว ไปค่ะ